สวัสดีค่ะวันนี้ปันนา Channel ค่ะวันนี้ปันนาจะมารีวิวคาเฟ่แคคตัสค่ะ อันนี้ก็คือแคคตัสที่มีหมด อันนี้ก็คือแคคตัสที่เขามีค่ะ
มีอะไรบ้าง
มีแคคตัสเยอะมากค่ะ มีอีกด้านหนึ่งด้วย อยากเห็นแคคตัสอีกไหม มาตรงนี้ แล้วก็จะเจอเลย อุ้ยต้นเล็กๆต้นเล็กๆอะ ต้นเล็ก
อ๋อ นี่เขามีไว้ขายหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
เอาไปขาย
อันนี้เขาขายแต่ว่าอันนี้เขาไว้ตกแต่งอันที่มันอยู่รอบรอบห้องเนี้ยก็คือตกแต่งแต่ว่าตรงนี้ก็คือ พวกเราเคยซื้อมันด้วยค่ะ เคยซื้อ อันนั้นเลยตรงนั้นคือคือตรงนั้นคือซื้อ ตรงนั้นคือซื้อค่ะ เห็นหัวไหม
โอ้ สวยจังเลย
ซื้อมาจากเซเว่นอะ อยู่ที่ร่มค่ะ ร้อน เข้าไปในนี้ค่ะ หรือว่าเข้าไปในนั้นก่อนเข้าไปในนั้นก่อนก็ได้ ปึ๊บ อะไรนี้ค่ะ มันไม่ใช่ทางมันเป็นทางหน้าต่างแต่ว่าแต่ว่าพวกเราเข้าได้ค่ะ นี่คือกระบองเพชรอันนี้คือปุ๋ย ปุ๋ยกระบองเพชรต่างๆอันนี้คือกระบองเพชรที่มีหมด เยอะนะคะนี่มีหลายสายพันธุ์ด้วย ปานารูเคสหนึ่งสายพันธุ์ค่ะ สายพันธุ์เรนโบว์ค่ะ สายพันธุ์เรนโบว์เขาไม่ได้เลี้ยงมาค่ะ แต่ว่าพวกเราเลี้ยงค่ะสายพันธุ์เรนโบว์จะเป็นยาวๆแต่ว่าสีสีเรนโบว์นี่ก็อันนี้ก็ไม่เกี่ยวนะคะแต่ว่าอันนี้ก็เกี่ยวได้ มันคือกระถางต้นไม้ นี่ กระถางต้นไม้
กระถางขายด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
สวยจังเลย
อันนี้คือกระบองเพชรค่ะมีกระบองเพชรบางอันก็โอ้ยดูกระบองเพชรนี้สิ
มันมีดอกข้างบนเหรอเนี่ย
ใช่ดอกมันยาวไหมคะดูต้นนี้สิ น่ารัก มันเหมือนพอมทรีมากเลย นี่อันนี้อันนี้ อันนี้เหมือนอันนี้สายพันธุ์เดียวกับอันนี้เลยแต่ว่าอันนี้มีเยอะกว่า
ใช่ต้นกระบองเพชรเหรอเนี่ย
ฮะ
มันใช่ต้นกระบองเพชรเหรอ
ไม่ใช่ค่ะมันคือต้นไม้น่ารัก ที่หวานเหววมาก นี่คือกระบองเพชร อุ้ย
โอ้ยมอ
เห็นอะไรก็ไม่รู้ แมลงปอค่ะ เห็นแมลงปอด้วย พยายามจะออกไป แล้วตรงนี้ เปิดประตูไม่ได้อ่ะ ทำมาเลย อุ้ยอะไรอ่ะ รังผึ้ง รังผึ้งใช่รังผึ้งจริงไหมวะป๊าป๊า
น่าจะใช่นะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ
รังอะไรบางอย่าง
หรอ
กำลังแย่งอาศัยกัน
อืม อันนี้ก็คือกระบองเพชรอุ้ย
เป็นเป็นตะเกียงพิเศษเหรอ
ใช่ตะเกียงวิเศษค่ะ
ตะเกียงพิเศษเหรอ
ใช่ นี่ อันนี้คือเคเลม นะ เฮ้ย เฮ้ยมีตะเกียงอีกอันหนึ่งด้วย นี่ป๊าป๊ามีตะเกียงอีกอันหนึ่งด้วย กับตะเกียงวิเศษ นี่
มันใช่ มันใช่ การรดน้ำต้นไม้หรือเปล่า
อืมไม่ใช่ค่ะ อันนี้คือกระบองเพชร ดินไม่ใช่จริงนะ
เป็นของเล่นเหรอ
ใช่ อันนี้อยากเห็นไหมโอ้โห
เดี๋ยวมันหล่นลงมาตรงไง
มันไม่หล่น มันแน่นมากมันติดกาวป๊าป๊ามันอย่างติดกาว
ป่ะ ไปดูข้างหลังกันดีกว่า
เย็นเท้าร้อนเท้ามาก นี่ก็อันนี้ก็คือที่วางกระถางต้นไม้ นี่มีหลายอย่างดูข้างหลังสิคะ มาตรงนี้แล้วไปตรงนั้นก่อนนะเพราะว่าเพราะว่าตรงนั้นน่ะเพราะว่าตรงนั้นมันล่ม มาตรงนี้ค่ะ ไอ้คือน้ำมีคนวาดรูปค่ะ เดินมีเยอะเลย อันที่ขาย อันที่ขายมีเยอะ เห็นไหมนี่มันมีป้าย มาตรงนี้ค่ะมันมีป้าย แปดสิบบาท หนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาท
ฮัลโหลกินอะไรอ่ะ
กี่ครัวซองค่ะ
ไม่เห็นไปบอกเพื่อนๆเลยอ่ะ อยู่ที่ห้างน่ากินไหม
อยากกินนะหนูจิ้มไม่ได้อ่ะ ค่อยทำให้หน่อย
ใช้มือไป
ฮะ
เลย
ใช้มือเหรอ
ใช่ จิ้มอะไรอ่ะ
จิ้มนมข้นหวานค่ะ
โยโย่เพื่อนหน่อย อร่อยไหม
อร่อย
เขามีอะไรขายบ้างอะวันเนี้ยที่เนี้ยเขามีอะไรขายบ้าง
ครัวซองน้ำอะไรต่างๆครัวซองน้ำอะไรต่างๆ
หืม
แล้วก็ แล้วก็มีแยมด้วย มีแยมสับปะรด มีแยมสตรอเบอรี่ มีนมข้นหวาน
ต้องอร่อยไหม
แล้วก็มีเนยด้วย
ต้องอร่อยไหม
อร่อย มันเค็มอ่ะ
จิ้มยังอ่ะ
จิ้มแล้ว กินคำโตๆกินคำโตๆเลย จะกินคำโตๆเลย
เดินไปเดินมาป๊าป๊าไม่เดิน
อือหือ หมา
ของเล่นด้วยเหรอ อ่ะบอกลาเพื่อนๆ
ทำไมอ่ะ ยังไม่เสร็จเลย
เอาเหรอ จะกินก่อนเหรอ
อืม อืม ตอนนี้ก็คือที่นั่งค่ะ
ดีจังเลยทีเนี้ย
สูงอ่ะ ไปตรงนั้นไหมคะ
บ้านสวยไหมข้างหลัง
สวย
นู่นทางนู้น
สวย
สวย
พนามองบ้านนั้นแหละ
อ๋อ
ไปดูตรงนั้นไหม
ฮะ
ไปดูตรงนั้นไหม ระวังด้วยนะเพื่อนๆ
ทำงานไหม
มันสูงอ่ะ <laughs> นี่ค่ะ มันคืออะไรก็ไม่รู้ อะไรอะมันร้อนมากอะค่ะ
ร้อนตูดเหรอ
ใช่ มันต้องอย่างนี้
ร้อนร้อนระวัง อะไร
ดูให้ดีๆนะคะ อุ้ย เจ็บจริง
ไปไปลาลาเพื่อนๆยังแล้ว
ยัง
ยังเหรอ
อืมค่ะ เพื่อนๆค่ะมาตรงนี้ ตามตาม
อันนี้คืออะไร
ตอนนี้คือรังกระบองเพชรค่ะนี่ค่ะ ดูตรงนี้ค่ะ
ในนี้มีอะไรบ้าง
กระบองเพชรเยอะมาก ปัง
ระวังระวังตรงนั้น
อืม
ที่นี่คือที่ไหนครับ
อันนี้พวกเรามีแล้ว หนูรอแล้วหนูไม่อยากไปแล้วอะ อยากไปดูแต่ว่าอยากอยากไม่อยากไม่อยากให้เพื่อนๆดูแล้วอะประหลัดร้อนอะ
เป็นไงบ้างคะ
เพื่อนๆค่ะเป็นไงบ้างคะ สนุกไหมคะ สนุกเหรอคะ <laughs>
อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ปันนา Channel ด้วยนะคะ บายบาย